หยอกกันมีความสุขใหญ่เลยค่ะ <laughs> มานอนเฝ้าแม่ค่ะ แม่เอาเสื่อมาปูแล้วก็เอาผ้ามาปู ให้มานอนเฝ้าแม่ทำงาน แดดมันไม่ร้อนค่ะ เขาชอบค่ะ ถ้าอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ให้เขาแล้วเขาชอบ เหมือนกับเขาได้อยู่กับเราตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงสถานที่ไม่จำเจ เขาชอบ อารมณ์เขาก็ดีค่ะ <laughs> มีความสุขกันใหญ่เลย <laughs> ออสการ์ ออสการ์ลูกชายชูชิค่ะ อ้วนปุ๊กลุก อ้วนปุ๊กลุกเลยออสการ์ ดอลล่านี่ก็อ้วน ชิก็พุงใหญ่นะ ชิก็อ้วนเหมือนกันค่ะ แม่อุ้มไม่ไหวละ เห็นพุงไหมคะน่ะ ว่าไงครับ ชอบใช่ไหม หนูชอบใช่ไหม หนูชอบมานอนเฝ้าแม่กันเหรอลูก ฮะ ชี้หนูมานอนในผ้าห่มลูก ชี้มานอนในผ้าห่ม ตรงนั้นมันจะเจ็บหนูลูก มันเป็นก้อนหิน ชี้เดินมาลูกมา ชี้มานอนที่ผ้าห่มนะคะ ชี้มา มานอนที่ผ้าห่มลูก เถิบมา หนูจะเจ็บ ไปนอนตรงก้อนหินได้ยังไงลูกมา ชี้มาลูกมา มานอนเถิบมานอนนี่แล้ว ชี้เถิบมาค่ะ ชี้เถิบมา ชี้เถิบมา โอ้ยคนเก่งมามา ฟังรู้เรื่องนะคะ พูดรู้เรื่อง ฉลาดค่ะ รู้เรื่องหมด เถิบมาลูก เถิบมาอีก เถิบมาอีก โอเค เถิบมาค่ะ เถิบมาแล้ว มาหามาม่าตรงนี้ มาเถิบมา มานอนตรงผ้าห่ม มันร้อน เอ้ย มันแข็งลูกตรงนั้น มันแข็งนะคะ โอเค ฮะ คนเก่ง คนเก่งจังเลย ฮะ คนเก่งมาม่าอ่ะ จับแขน คนเก่งเนี่ย พูดอะไรก็รู้จักภาษาหมดทุกอย่างเนี่ย ฮะ พูดอะไรก็รู้จักภาษาหมดทุกอย่าง ดูสินะ หยอกกัน <laughs> เห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจค่ะ เราก็มีความสุขไปด้วย โอเคค่ะ